เพราะการศึกษาเป็นโอกาสของการพัฒนาคุณภาพชีวิต สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ร่วมเปิดโอกาสให้แก่นักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในจังหวัดชายแดนใต้ ได้ติวเข้มใน 5 รายวิชา ในรายการติวเตอร์ออนแอร์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 15 นาฬิกาและ 19 นาฬิกา 30 นาทีสนับสนุนโดย โครงการพัฒนาชุมชนและการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ติวเตอร์ออนแอร์แชร์ความรู้ปูพื้นฐานการศึกษา เสริมปัญญาเยาวชนใต้
สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้เรามาติวสาระที่ 2 หน้าที่พลเมืองวัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในตอนที่ 2 ของวิชาสังคมศึกษานะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของกฎหมาย ซึ่งอยู่ในหน่วยที่ 2 ของสาระดังกล่าว เรามาดูตัวหมายกฎหมายแรกคือกฎหมายมหาชน กฎหมายมหาชนก็คือข้อ 1 กฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดที่ใช้ในการปกครองประเทศ ข้อ 2 กฎหมายปกครอง เป็นระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ทะเบียนราษฎร์บัตรประชาชนจะอยู่ในกฎหมายปกครองนะครับ ข้อ 3 กฎหมายอาญา จะต้องเป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้นนี่คือเอกลักษณ์ของกฎหมายอาญาไม่สามารถที่จะย้อนหลังโทษก่อนที่จะมีการตรากฎหมายนั้นขึ้นมาได้ เน้นประโยชน์ให้แก่จำเลยก็คือผู้ถูกฟ้องว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะพิสูจน์ได้จริงว่าเป็นผู้กระทำความผิด ข้อ 4 กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ก็คือขั้นตอนในการดำเนินคดีอาญาต่างๆนั่นเอง ข้อ 5 กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งก็ขั้นตอนในการดำเนินคดีความแพ่ง 6 พระธรรมนูญศาลยุติธรรมก็คือการจัดองค์กรการวางระเบียบของศาลยุติธรรม ต่อไปกฎหมายเอกชน กฎหมายเอกชนก็คือ 1 กฎหมายแพ่ง เกี่ยวกับทรัพย์สิน เกี่ยวกับหนี้ การครอบครองมรดกจะเป็นกฎหมายแพ่งนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกฎหมายพาณิชย์ การซื้อขาย การกู้ยืม การจำนำ การจำนองต่างๆ การกู้ยืมเงินเกินกว่าเท่าไหร่ถึงจะต้องทำหนังสือลงลายมือชื่อ ถึงจะฟ้องร้องคดีกันได้ เท่าไหร่ครับ 50 บาท เหมือนน้อยเนาะ มานั่งทำลงลายมือชื่อ จะฟ้องร้องกันกับเงิน 50 บาท การซื้อขายสังหาริมทรัพย์ที่มีราคาตั้งแต่500 บาท ต้องมีหนังสือถึงจะฟ้องร้องคดีได้ใน กฎหมายแพ่ง ต่อไปกฎหมายระหว่างประเทศก็คือแผนกคดีเมือง เรื่องของรัฐต่อรัฐต่อ รัฐต่อองค์กรระหว่างประเทศ แผนกคดีบุคคล เรื่องการสมรสของคนต่างชาติ เดี๋ยวนี้ใช่ไหม โลก ไร้พรมแดนเราสามารถคุยกับคนที่อยู่อีกขั้วโลกหนึ่งกับเราได้อย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นอาจจะมีการ สมรสของคนต่างชาติก็จะมีกฎหมายระหว่างประเทศนี่แหละเป็น ตัวกำหนด ข้อ3แผนกคดีอาญาก็คือเรื่องการหลบหนีข้ามแดนการส่งผู้ร้าย ข้ามแดน เรามาดูโทษทางอาญาโทษทางอาญามี5สถาน น้องต้องจำไว้เลยนะครับโทษทางอาญาเนี่ยข้อ1ประหารชีวิต ข้อ2จำคุก ข้อ3กักขัง ข้อ4ปรับ และข้อ5ริบทรัพย์สินมันจะเรียงตามความหนักเบาของโทษข้อ1เนี่ยประหารชีวิตก็คือหนักสุดแล้วใช่ปะไม่มีชีวิตอยู่ละ ข้อ2จำคุกเนี่ยจะเป็นในเรือนจำเราจะเรียกว่าจำคุก ส่วนข้อ3กักขังก็คือในโรงพักเรียกว่าห้องขังใช่ไหม แล้วก็ข้อ4ปรับก็ จ่ายเงินค่าปรับแทนความผิดอะไรเงี้ยบางความผิดลหุโทษ แล้วก็ริบทรัพย์สินก็คือยึดทรัพย์สินนั้น ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์สินข้อ1จะเป็นการ ลักทรัพย์ก็คือการเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปโดยที่เจ้าของไม่ได้ยินยอมเขาเรียกว่าลักทรัพย์ วิ่งราวทรัพย์ก็คือการ ฉกฉวยเอาซึ่งซึ่งหน้า ชิงทรัพย์ก็คือการใช้กำลัง หรืออาวุธทำร้าย และข้อ4ปล้นทรัพย์คือการที่ มีคนตั้งแต่3คนขึ้นไปร่วมกันชิงทรัพย์เรียกว่า ปล้นทรัพย์ ให้มาดูในเรื่องของศาล ศาลแรกจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญก็คือพิจารณากฎหมาย รัฐธรรมนูญมีทั้งหมด9คน มีวาระการดำรงตำแหน่ง9ปี แต่ต้องพ้นจากตำแหน่งเมื่ออายุครบ70ปี ข้อ2จะเป็นศาลปกครอง พิจารณาคดีระหว่างหน่วยงานราชการ เจ้าหน้าที่ของรัฐอันเนื่องมาจากการใช้อำนาจทางการปกครองตามกฎหมายมี2ชั้นคือ 1 ศาลปกครองชั้นต้น ก็จะอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ ในภูมิภาคต่างๆอีก16ศาล ข้อ2ศาลปกครองสูงสุดจะอยู่ที่กรุงเทพที่เดียว ข้อ3ศาลทหาร พิจารณาคดีอาญาซึ่งผู้กระทำความผิดเป็นบุคคลที่อยู่ในอำนาจของศาลทหาร ข้อ4ศาลยุติธรรม พิจารณาคดีทั้งปวง ศาลยุติธรรมก็แบ่งได้อีก3ชั้น ชั้นแรกคือศาลชั้นต้น ได้แก่ศาลแพ่ง ศาลอาญาศาลจังหวัด หรือศาลแขวงจะเป็น ศาลชั้นต้น แล้วก็ศาลอุทธรณ์เมื่อเราไม่พอใจในคำตัดสินของศาลชั้นต้นเราก็สามารถอุทธรณ์มายังศาลอุทธรณ์ได้โดยมีเงื่อนไขและข้อกำหนด ว่ากันไป และสุดท้ายศาลสูงสุดก็คือศาล ฎีกามีอำนาจพิจารณาคดีที่อุทธรณ์เกี่ยวกับการเลือกตั้งคดีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ทีนี้เมื่อพูดถึง เรื่องศาลแล้วมี ทริคหรือว่าขอเสริมให้น้องๆจดไว้นิดนึงคือ ผู้เยาว์ก็คือผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะจะต้องมีผู้ปกครอง เขาเรียกผู้ปกครองที่ดูแลผู้เยาว์ว่า ผู้แทนโดยชอบธรรมใช่ ไปข้อ2จะเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถ ผู้ดูแลผู้ปกครองของคนเสมือนไร้ความสามารถเราเรียกว่า ผู้พิทักษ์ 3คนไร้ ความสามารถเมื่อกี้เสมือนไร้ความสามารถเรียกว่าผู้พิทักษ์นี้คนไร้ความสามารถ ผู้ปกครองเราเรียกว่า ผู้อนุบาล การที่เราจะเรียกคนเสมือนไร้ความสามารถกับคนไร้ความสามารถเนี่ยไม่ใช่แบบอยู่ดีๆเฮ้ยแกเป็นคนไร้ความสามารถว่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันไม่ใช่ต้องให้ศาลสั่งเท่านั้นถึงจะเป็นคน ไร้ความสามารถหรือเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถได้ คนติดยาเรา เรียกเขาอยู่ ในประเภทพวกไหนถ้าศาลตัดสิน ศาลจะให้อยู่ในคนเสมือนไร้ความสามารถคือไม่ได้ไร้ความสามารถ จริงๆหนึ่งในขั้นถึงเป็นคนไร้ความสามารถแต่ก็คือ เสมือนไร้ความสามารถนั่นเอง คนวิกลจริตเนี่ยศาลยังไม่สั่งใช่ไหมก็เลยยังเป็นคนวิกลจริตอยู่ ถ้าจะทำพินัยกรรมได้ต้องมีอายุกี่ปีขึ้นไป15 ปีขึ้นไป นะครับ นี่เป็นคร่าวๆในเรื่องของกฎหมาย เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะครับ ข้อ 1 ข้อใดมีความหมายตรงกับลักษณะของกฎหมายที่ว่า กฎหมายใช้ได้เสมอไป ข้อ 1 กฎหมายนอนหลับแต่ไม่ตาย ข้อ 2 กฎหมายสามารถใช้บังคับได้ จนกว่าจะมีกฎหมายใหม่ ข้อ 3 กฎหมายประกาศใช้แล้วสามารถบังคับใช้ได้กับทุกคนเท่าเทียมกัน ข้อ 4 กฎหมายจะนำมาใช้ได้เมื่อไม่ขัด หรือแย้งกับกฎหมายเก่า น้องตอบข้อไหนครับ คำว่ากฎหมายใช้ได้เสมอไป ก็คือใช้ได้เรื่อยๆตราบที่ยังไม่มีกฎหมายใหม่ออกมา ในเรื่องเดียวกัน ถ้าเกิดว่ามีกฎหมายใหม่ออกมาแต่ไม่ใช่เรื่องเดียวกันก็ยังไม่ยกเลิกไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็คือยังไม่มีกฎหมายใหม่ในเรื่องเดียวกันเนี่ยออกมายกเลิก หากยังไม่มีการเลิกกฎหมาย หรือว่าไม่เห็นว่ามีการนำกฎหมายนั้นออกมาใช้อย่างเป็นจริงเป็นจัง ก็แปลว่ากฎหมายแค่นอนหลับอยู่ แต่มันยังไม่ตาย ซึ่งตรงกับสุภาษิต ของกฎหมายภาษาละติน แต่เราแปลไปเป็นภาษาอังกฤษที่ว่า the law sometimes sleep never die ใช่ไหมตรงตัวเลยก็คือกฎหมาย นอนหลับแต่ไม่ตาย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อที่1ใช่ ข้อ2เขาบอกกฎหมายสามารถใช้บังคับได้จนกว่าจะมีกฎหมายใหม่ ถ้ากฎหมายใหม่ที่ออกมาเนี่ยยังไม่ใช่เรื่องเดียวกันเราจะยกเลิกกฎหมายเดิมปะ เราก็ยังไม่ยกเลิกเพราะฉะนั้นกฎหมายใช้ได้ไม่เสมอไปข้อนั้นข้อ2ก็เลยไม่ถูกต้อง ข้อ3เขาบอกว่ากฎหมายประกาศใช้แล้วสามารถบังคับใช้ได้กับทุกคนเท่าเทียมกัน มันก็คือเป็นความหมายกลางๆของกฎหมายทุกๆกฎหมาย ที่ใช้และที่ประกาศใช้แล้วก็สามารถบังคับทุกคนได้ เพราะฉะนั้นข้อ3ก็ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง และข้อ4กฎหมายจะนำมาใช้ได้เมื่อไม่ขัด หรือแย้งกับกฎหมายเก่าแล้วกลับไปดูโจทย์ที่ เขาถามว่าข้อใดมีความหมายตรงกับลักษณะของกฎหมายที่ว่ากฎหมายใช้ได้เสมอไป กฎหมายใช้ได้เสมอไปวงกลมตัวใหญ่ๆให้เราเห็นเลยฉะนั้นเราดูจากข้อ4แล้วช้อยในข้อ4ที่เขาบอกกฎหมายจะนำมาใช้ได้เมื่อไม่ขัดหรือแย้งกับกฎหมายเก่า น่าจะเกี่ยวปะ ไม่ใช่ใช่ปะไม่เกี่ยวกันกับกฎหมายที่สามารถใช้ได้เสมอไป ก็เลยไม่ตรงตามโจทย์ก็ผิดกันไป ต่อไปเรามาดูข้อ2ถามว่าต้นมีบ้าน เรือกลไฟ รถบรรทุก และช้างต้นมีทั้งหมด4อย่างใช่ปะมีบ้านมีเรือ มีรถบรรทุกแล้วก็มีช้างทรัพย์สินในข้อใดที่ต้น ไม่อาจนำไปจำนองประกันการชำระหนี้ได้ ข้อ1บ้าน ข้อ2เรือกลไฟ ข้อ3รถบรรทุก และข้อ4ช้าง ให้น้องๆลองทำดู จะตอบข้อไหน1 2 3หรือ4เขาบอกว่าทรัพย์สินที่จะนำไปจำนองการประกัน ชำระหนี้ได้เนี่ย มีอยู่สองแบบ แบบแรก เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ก็คือ สิ่งที่ ติดอยู่กับพื้นแผ่นดินเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์และข้อ2เรียกว่าสังหาริมทรัพย์ บางอย่าง เราเรียกว่าชนิด พิเศษ ก็คือไม่สามารถใช้ได้ทุกสิ่งที่เป็นสังหาริมทรัพย์มีบางชนิดเท่านั้นเองที่เราเรียกว่าชนิดพิเศษนั่นก็คือ เรือกำปั่น หรือเรือที่มีระวางตั้งแต่6ขึ้นไป ข้อ2เรือกลไฟ หรือเรือยนต์ที่มีระวางตั้งแต่5ปีขึ้นไป ข้อ3แพ สัตว์พาหนะ เป็นต้นสังหาริมทรัพย์ที่กฎหมายบัญญัติให้จดทะเบียนได้เช่น เครื่องจักร อากาศยานทีนี้น้องๆรู้แล้วว่าทรัพย์สินที่สามารถนำไปจำนองประกันการชำระหนี้ได้มีอยู่2ส่วนก็คือสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์ข้อ1บ้านเป็นอะไร ใช่ บ้านเป็นอสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้นข้อ1สามารถนำไปจำนองได้ไหมได้ ข้อ2เรือกลไฟ เป็นสังหาริมทรัพย์หรือว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์ เป็นสังหาริมทรัพย์แต่เป็นสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษที่สามารถจำนองได้ ก็ฉะนั้นข้อ2ก็จำนองได้ ข้อ3รถบรรทุก รถบรรทุกเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือเป็นสังหาริมทรัพย์ เป็นสังหาริมทรัพย์แต่อยู่ในชนิดพิเศษที่พี่กล่าวไปเมื่อกี้ปะ ไม่อยู่เพราะฉะนั้น รถบรรทุกสามารถจำนองการประกันการชำระหนี้ได้ไหมไม่ได้ตอบข้อ3ส่วนข้อ4ช้าง ช้างเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือว่าเป็นสังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์แต่อยู่ในชนิดพิเศษใช่ปะที่มีแพสัตว์พาหนะ ก็เลยทำให้ช้างสามารถนำไปจำนองประกันการชำระหนี้ได้ข้อ2ตอบข้อ3รถบรรทุกไม่สามารถ นำไปจำนองประกันการชำระหนี้ได้ ข้อ3คดีอาญาใดที่ศาลจะต้องไต่สวนมูลฟ้องเสมอ 1. คดีที่ราษฎรเป็นโจทก์ 2. คดีความผิดต่อแผ่นดิน 3. คดีความผิดลหุโทษ 4. คดีความผิดต่อส่วนตัว ตอบข้อไหนครับ ศาลต้องไต่สวนมูลฟ้องเสมอเลย คดีอาญาเนี่ยมีโจทก์กับจำเลยโจทก์ก็คือผู้ที่ฟ้องว่าคนนู้นนี่นั่นทำผิด แล้วก็จำเลยก็คือผู้ที่ถูกฟ้องว่าทำนู่นนี่นั่น โจทก์โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอัยการ ในการ เป็นโจทก์ เขาถามว่าคดีอาญาใดที่ศาลต้องไต่สวนมูลฟ้องเสมอ ข้อ1คดีที่มีราษฎรเป็นโจทก์ อย่างที่บอกไปว่าปกติเนี่ย จะมีโจทก์เป็นอัยการเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปฟ้องเองโดยไม่ผ่านตำรวจหรือว่าอัยการเนี่ยเขาจะเรียกเราว่าเป็นโจทก์ใช่ปะ ข้อ2คดีความผิดต่อแผ่นดิน ข้อ 3 คดีความผิดลหุโทษ และข้อ 4 คดีความผิดต่อส่วนตัว 2 3 4 เนี่ย เป็นคดี ที่ถ้าเกิดว่าอัยการเป็นโจทก์ก็โอเคศาลก็ไม่ต้องไต่สวนมูลฟ้องใช่ไหมเพราะอัยการก็จะกลั่นกรองแล้วในระดับหนึ่ง ข้อ 3 ก็เลยตอบข้อ 1 คดีที่ราษฎรเป็นโจทก์ก็คือเราเป็นโจทก์เองเนี่ยศาลก็เลยไม่มั่นใจว่า เราสมควรที่จะ ฟ้องหรือเปล่าศาลจะสมควรจะรับคดีนี้ไหมเพราะว่าเราเป็นโจทก์เองไงเราไม่ได้เป็นแบบ เป็นเขาเรียกว่าเราเป็นอัยการหรือว่าเป็น เจ้าหน้าที่โดยตรงก็เลย ไม่ทราบว่า สมควรจะรับหรือเปล่าคดีนี้เพราะฉะนั้น ศาลก็เลยต้องไต่สวนมูลฟ้องคดีถ้าเราเป็นโจทก์ ในการ ยื่นฟ้อง ข้อ 4 พระราชบัญญัติและพระราชกำหนดมีความคล้ายกันในเรื่องใด ข้อ 1 เป็นกฎหมายที่ตราขึ้นโดยฝ่ายบริหาร ข้อ 2 เป็นระเบียบข้อบังคับใช้ควบคุมการประพฤติประชาชน ข้อ 3 ก่อนที่จะประกาศใช้ต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐสภาก่อน และข้อ 4 เป็นกฎหมายที่มีลำดับความสำคัญเทียบได้กับประมวลกฎหมาย มีความคล้ายกันในเรื่องใดพระราชบัญญัติและพระราชกำหนด ข้อแรกเขาบอกเป็นกฎหมายที่ตราขึ้นโดยฝ่ายบริหาร ถ้าฝ่ายบริหารจะตรากฎหมายขึ้นมาได้ กฎหมายนั้นเรียกว่า พระราชกำหนด แต่ถ้าเป็นพระราชบัญญัติจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติหรือว่ารัฐสภา เพราะฉะนั้นข้อ 1 ผิดแน่ๆ ไม่ได้คล้ายกัน เพราะว่า ที่มาของ ฝ่ายที่ตรากฎหมายขึ้นเนี่ยแตกต่างกัน ข้อ 2 เป็นระเบียบ ข้อบังคับในการควบคุมประพฤติประชาชน จริงๆ พระราชบัญญัติเนี่ยคือกฎหมายที่ออกมาเพื่อเป็นระเบียบข้อบังคับควบคุมความประพฤติของประชาชน เช่นพรบอาวุธปืน พระราชบัญญัติจราจร หรือว่า พระราชบัญญัติคุ้มครองต่างๆ พระราชกำหนดเป็นกฎหมายที่เป็นเรื่องของประเทศชาติมากกว่า ที่จะมาควบคุมความประพฤติของประชาชนโดยตรง เช่นพระราชกำหนด บริษัทบริหารสินทรัพย์แห่งประเทศไทย ก็เป็นกฎหมายที่ออกมา เพื่อตั้งบสท.ในการดูแลการจัดการหนี้เสียหรือว่า NPL นั่นเอง ก็ไม่ได้มาควบคุมการประพฤติของประชาชนโดยตรงใช่ไหม ฉะนั้นข้อ 2 ก็ ผิดเหมือนกันไม่ได้คล้ายกัน ช้อยข้อที่ 3 ก่อนที่จะประกาศใช้ต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐสภาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าพระราชกำหนดฝ่ายบริหารเป็นคน ตราขึ้นมาส่วนพระราชบัญญัติเนี่ยเป็นฝ่ายนิติบัญญัติต้องผ่านรัฐสภาเพราะฉะนั้นข้อ 3 น่าจะเป็น ความหมายของพระราชบัญญัติอย่างเดียว ก็เลยไม่มีความคล้ายกันกับพระราชกำหนดเหลือช้อยข้อสุดท้ายก็คือข้อ 4 น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุด เขาบอกว่า พระราชบัญญัติเนี่ยมันจะมีกระบวนการคือร่างพรบก่อนใช่ปะ พอร่างเสร็จก็เสนอร่างพระราชบัญญัติให้สสพิจารณาสวพิจารณาร่าง พอสสและสวพิจารณาแล้วก็ให้รัฐสภาอนุมัติในการจะพระราชบัญญัติขึ้นมาก่อนที่จะไปประกาศใช้เป็นพระราชบัญญัติ ส่วนพระราชกำหนดเนี่ยกระบวนการมันก็คือรัฐบาลร่างพระราชกำหนดขึ้นมาแล้วก็ประกาศใช้ก่อน หลังจากประกาศใช้เสร็จนั่นแหละถึงจะยื่นให้สภาดูถ้าเกิดว่ารัฐสภาอนุมัติเห็นชอบก็เป็นพระราชกำหนดต่อไปแต่มีฐานะเทียบเท่ากับพระราชบัญญัติคือมีความ ถาวรนั่นเองไม่ใช่ว่าเมื่อสภาอนุมัติจะเปลี่ยนชื่อไปเป็นพระราชบัญญัติเสมอไปไม่เสมอไปอาจจะเป็นพระราชกำหนดแต่มีฐานะเทียบเท่ากับพระราชบัญญัติ แต่ถ้าเกิดว่า ประกาศใช้พระราชกำหนดแล้วเอามาให้รัฐสภาอนุมัติแต่ รัฐสภาไม่อนุมัติหรือว่าไม่เห็นชอบกฎพระราชกำหนดดังนั้นก็ตกไป เพราะฉะนั้นข้อ 4 จึงถูกต้องที่สุดเพราะทั้งหมดล้วนอยู่ในลำดับศักดิ์ชั้นเดียวกัน เรามาดูลำดับศักดิ์ กฎหมายหน่อยนิดนึง น้องๆชอบคิดว่ารัฐธรรมนูญสูงสุด ตามมาด้วยพระราชบัญญัติ ประมวลกฎหมาย พระราชกำหนดพระราชกฤษฎีกา กฎกระทรวงและกฎหมายท้องถิ่นที่จริงๆอ่ะที่น้องท่องกันเรียงลำดับศักดิ์กฎหมายมาอย่างเงี้ย พี่ว่ามันเข้าใจผิดเนาะเพราะว่าประมวลกฎหมายพระราชกำหนดและพระราชกฤษฎีกา ที่อยู่ตรงกลางสามอันที่พี่บอกไปเมื่อกี้ มันมีความ เขาเรียกว่ามีความ มีศักดิ์เท่ากัน เพียงแต่เขาเรียงลำดับมาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น น้องๆน่าจะทำความเข้าใจใหม่โดยการเรียงอย่างนี้ข้างบนสุดก็กฎหมายสูงสุดจะเป็นรัฐธรรมนูญไม่มีอะไรที่จะมาแบบคัดค้านรัฐธรรมนูญได้ หลังจากรัฐธรรมนูญต่ำลงมาหน่อยจะเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติ ประมวลกฎหมาย และพระราชกำหนดเห็นไหมที่พี่บอกว่ามันมีศักดิ์เท่ากันมันอยู่แถวเดียวกัน ต่อไปต่ำมากกว่านั้นก็คือพระราชกฤษฎีกา ต่ำกว่านั้นอีก กฎกระทรวง ครับต่ำที่สุดก็คือกฎหมาย ท้องถิ่น นั่นก็หมายความว่าพระราชบัญญัติ ประมวลกฎหมาย และพระราชกำหนดอยู่ในลำดับศักดิ์ชั้น เดียวกันแต่ต้องเรียงลำดับตามนั้น เราอาจจะเข้าใจผิดนิดนึงใช่ไหมที่ว่าให้เรียงอย่างนั้นมานี่เรียงรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติประมวลกฎหมายพระราชกำหนดพระราชกฤษฎีกา กฎกระทรวงแล้วก็กฎหมายท้องถิ่น คือเขาให้เรียงแต่จริงๆมันก็มีศักดิ์เท่ากันก็คือประมวลกฎหมายพระราชกำหนดและพระราชกฤษฎีกาอยู่ใน ลำดับศักดิ์ชั้นเดียวกัน ดังนั้นพระราชบัญญัติและพระราชกำหนดจึงเป็นกฎหมายที่มีลำดับ ความสำคัญเทียบได้กับประมวลกฎหมายจริงข้อ 4 ก็เลยเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ข้อสุดท้ายในเรื่องของกฎหมายเขาถามว่าศักดิ์ขับรถยนต์โดยประมาทชนมีบาดเจ็บสาหัส ศักดิ์ถูกศาลสั่งพิพากษาลงโทษจำคุก3ปีและปรับ 70,000 บาทข้อใดผิด ข้อ 1 มีสามารถเรียกร้องให้ศักดิ์ชดใช้ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการถูกรถยนต์ชนได้ ข้อ 2 มีไม่สามารถเรียกร้องเงินค่าปรับจำนวน 70,000 บาทเป็นของตนได้ ข้อ 3 ศักดิ์ไม่ต้องรับผิดชอบในความเสียหายใดๆอีกเพราะได้ถูกศาลพิจารณาลงโทษและจำคุกและปรับแล้ว ข้อ 4 การกระทำของศักดิ์เป็นความรับผิดตามประมวลกฎหมายอาญาและเป็นการละเมิด ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ การที่ศักดิ์ขับรถชนโดยประมาทเนี่ย ศาลก็เลยพิพากษาลงโทษจำคุกบวกกับปรับใช่ไหมจำคุก3ปีก็ปรับ 70,000 บาทเพราะฉะนั้นแสดงว่าเป็นความผิดศาลก็เลยสั่งพิพากษาแล้วก็ต้องรับผิดโทษในทางอาญาเพราะเป็นความผิดโดยประมาทโทษทางอาญาก็อย่างที่บอกไปก็คือการลงโทษจำคุกและปรับ 70,000 บาท แต่ศักดิ์ขับรถชนมีบาดเจ็บสาหัสเนี่ยมีสามารถเรียกเอาค่าปรับ 70,000 บาทเป็นของตนเองได้ปะ ไม่ได้เพราะว่าเป็นค่าปรับของรัฐเพราะฉะนั้นมีไม่สามารถที่จะเรียกร้องเอาเงิน 70,000 บาทนี้มาได้ ถ้าเกิดว่ามีอยากได้มีต้อง เรียกร้องค่าเสียหายเอาจากศักดิ์โดยฟ้องทางแพ่ง ในฐานละเมิดได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ ไหน ข้อ 3 ที่ไม่ถูกต้องข้อ 1 มีสามารถเรียกร้องให้ศักดิ์ชดใช้ความเสียหายที่เกิดจากการถูกรถยนต์ชนได้ใช่ไหมมีสามารถเรียกร้องได้ฐานละเมิดในกฎหมายทางแพ่งข้อนี้ถูกข้อ 2 มีไม่สามารถเรียกร้องเงินค่าปรับจำนวน 70,000 บาทเป็นของตนเองได้ก็อย่างที่บอกไปว่าเงินค่าปรับในคดีอาญาเป็นของแผ่นดินเป็นของรัฐเพราะฉะนั้นมีไม่สามารถเรียกร้องตรงนี้ได้ถ้าจะเรียกร้องได้ก็ต้องไปเรียกร้องทางแพ่งอย่างช้อยข้อที่ 1ข้อ 4เขาบอกว่าการกระทำของศักดิ์เป็นความรับผิดตามประมวลกฎหมายอาญาและเป็นการละเมิด ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ก็ถูกใช่ไหมเพราะว่าผิดทั้งอาญาแล้วก็ผิดทั้งแพ่งเพราะฉะนั้นข้อ 3 ก็เลยผิดตรงที่ว่าศักดิ์ไม่ต้องรับผิดชอบในความเสียหายใดๆอีกเพราะได้ถูกศาลพิจารณาลงโทษจำคุกและปรับแล้วจริงๆแล้ว ศักดิ์ได้รับความผิดแค่ กฎหมายอาญาอย่างเดียวยังไม่ได้รับผิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งต้องเสีย ชดใช้ค่าเสียหายฐานละเมิดให้กับมีที่ ไปชนเขาจนบาดเจ็บสาหัสนะครับนี่ก็จะหมดไปในตอนที่2ของวิชาสังคมในสาระ พลเมืองวัฒนธรรมและดำเนินชีวิตเป็นไงบ้างครับยากไหมครับกฎหมาย มันก็ต้องอาศัยความจำนิดนึงเนาะตั้งใจน้องๆอ่านหนังสือเยอะๆน้องๆก็ทำได้ สำหรับ ชั่วโมงนี้ก็ขอหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
รายการติวเตอร์ออนแอร์ สนับสนุนโดยโครงการพัฒนาชุมชนและการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ สร้างสรรค์รายการ ติดตามรับฟังรายการนี้ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 15 นาฬิกา และ 19 นาฬิกา 30 นาที วันจันทร์ ติวเข้มวิชาภาษาไทย วันอังคาร ติวเข้มวิชาสังคมศึกษา วันพุธ ติวเข้มวิชาวิทยาศาสตร์ วันพฤหัสบดี ติวเข้มวิชาคณิตศาสตร์ และวันศุกร์ ติวเข้มวิชาภาษาอังกฤษ ติวเตอร์ออนแอร์ แชร์ความรู้ปูพื้นฐานการศึกษา เสริมปัญญาเยาวชนใต้